ยกระดับสู่เอเชีย โค้ชแบนหวัง ทรู บียู ต่อยอดสร้างประวัติศาสตร์ใน ACL โค้ชแบนยิ้มกว้างกับความสำเร็จของแข้งเทพแต่หวังทีมสานต่อผลงานเพื่อยกระดับสู่เอเชีย ทชตะวันศรีปานกุนซือทรูแบงค็อกยูไนเต็ดรับเกินคาดหลังทีมผ่านเข้ารอบ 16 ทีม AFC แชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยหวังต่อยอดผลงานเพื่อก้าวสู่ระดับเอเชีย แข้งเทพรับการมาเยือนของ Lion City Sailors ในเกมนัดรองสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเกมทำท่าจะจบที่ผลเสมอที่ทำให้ลูกทีมของโค้ชแบนจะต้องไปวัดผลเข้ารอบในนัดสุดท้ายกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์อย่างไรก็ดีแข้งเทพได้ฟรีคิกในนาทีที่ 86 ก่อนที่รุ่งรัฐภูมิจันทึกจะบรรจงปั่นด้วยซ้ายเป็นประตูชัยที่ช่วยการันตีให้ทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่ม F ได้สำเร็จโดยโค้ชแบนได้กล่าวหลังจบเกมว่าจริงๆก่อนเริ่มที่เรายังไม่ได้จับฉลากแบ่งสายเราพยายามคิดว่าจะพยายามสู้ทีมระดับเอเชียให้สนุกที่สุดพอจับฉลากออกมาแล้วและเรามีโอกาสได้สู้ก็คิดว่าเราน่าจะได้ลุ้นจนนัดสุดท้ายอาจจะได้ลุ้นนิดๆในการเข้ารอบไม่ได้ลุ้นแบบ
หรือ
100% แต่พอเราเล่นไป 3-4 นัดแต้มหรือผลการแข่งขันที่ได้มามันมีโอกาสและพอถึงวันนี้เราทำได้ตามต้องการกับสิ่งที่นักเตะพยายามทำงานหนักมามันก็เกินคาดเหมือนกันแต่ผมมองว่าการทำงานหนักของสตาฟและนักเตะเองก็ส่งผลให้เห็นว่าเราพยายามทำงานหนักเพื่ออะไรต้องขอบคุณน้องๆที่พยายามทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นวิธีการและแท็กติกการเล่นอย่างน้อยเราก็ทำให้แฟนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้มีรอยยิ้มได้มีความสุขและได้ภูมิใจกับสโมสรกับประวัติศาสตร์ที่ทุกคนพยายามร่วมสร้างให้กับสโมสรเราไม่ได้หวังแค่ตรงนี้แต่เราหวังระยะทางในการก้าวไปข้างหน้าต่อยอดไปเรื่อยๆจนสามารถยกระดับทีมไปสู่ระดับเอเชียนั่นคือเป้าหมายของเรา โดยโปรแกรมนัดต่อไปใน AFC Champions League 2023-2024 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม F ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะบุกเยือนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในวันที่ 13 ธันวาคม 2566 ประตูประวัติศาสตร์รุ่งรัฐเผยช็อตขอปกเกล้ายิงฟรีคิกพาทรูบียูลิ่ว 16 ทีม ACL รุ่งรัฐเผยขอปกเกล้ายิงฟรีคิกก่อนเป็นประตูประวัติศาสตร์ของตัวเองและทรูบียูในรายการ ACL รุ่งรัฐภูมิจันทึกปีกทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเล่าถึงจังหวะยิงฟรีคิกเป็นประตูชัยพาทีมชนะไลออนซิตี้เซเลอร์ในฟุตบอล
ที่
AFC Champions League 2023-2024 เมื่อคืนวันที่
4
29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยแข้งเทพรับการมาเยือนของไลออนซิตี้เซเลอร์ในเกมนัดรองสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเกมทำท่าจะจบเสมอที่ทำให้ลูกทีมของโค้ชแบนจะต้องไปวัดผลเข้ารอบในนัดสุดท้ายกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์อย่างไรก็ดีแข้งเทพได้ฟรีคิกในนาทีที่ 16 ก่อนที่รุ่งรัฐ พุ่มจันทึกจะบรรจงปั่นด้วยซ้ายเป็นประตูชัยที่ช่วยการันตีให้ทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ หลังจบเกมรุ่งรัฐเผยว่าเดิมทีจังหวะดังกล่าวเป็นเหลี่ยมที่ปกเกล้าอนันต์ต้องรับหน้าที่ยิงก่อนเปลี่ยนใจในภายหลังโดยเขาได้กล่าวถึงจังหวะนี้ว่าเราซ้อมฟรีคิกก่อนที่จะแข่ง1วันก็มีหลายคนที่ซ้อมด้วยกันลูกที่ยิงเข้าตอนแรกได้คุยกับปกเกล้าซึ่งมุมนั้นมันเป็นเหลี่ยมของคนที่ถนัดเท้าขวาแต่พอกำแพงเขาตั้งมุมเหลี่ยมเท้าขวามันเป็นคนที่ตัวใหญ่มายืนผมก็เลยขอเขายิงซึ่งมันเป็นมุมเท้าซ้ายที่มีคนตัวเล็กยืนอยู่จังหวะที่เห็นบอลข้ามหัวนักเตะไลออนผมหวังแค่ประตูอย่าปัดถึงซึ่งประตูเขาก็ไม่ได้ขยับเลยก็คลายความกดดันให้เราในช่วงท้ายด้วยนี่เป็นฟรีคิกลูกแรกของผมใน ACL และในนามของสโมสรด้วยรุ่งรัฐกล่าว